ล่าสุดพ่อเอกปล่อยแล้วครับพี่น้องครับ ปล่อยแบบจุกๆเลยนะครับพี่น้องครับ งานนี้บอกได้เลยว่า อิ่มหนำสำราญเต็มอิ่มกินแซ่บนอนหลับแน่นอนพี่น้องครับ เอาสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำสุขุสุขคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญนะครับ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ในคลิปของคนมักหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเอามาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับคำนี้แรกนี้นะครับ มีแต่เรื่องน่ายินดีนะครับพี่น้องหลายผู้หลายคนถ่าหลายผู้หลายคนรอมานะครับพี่น้อง หนึ่งวันเต็มๆกับมื้อนี้อีกเกือบเต็มมือเนาะพี่น้องถ่าคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หลายผู้หลายคนทักมาหลังไมค์บอกบอกพ่อเพิ่นแน่บอกพ่อเอกแน่ปล่อยคลิปแน่อยากเห็นคลิปสั้นคลิปเรียวกับเบิงนะครับ อยากเห็นอยากฮู้ว่าอุ๋งอิ๋งอยู่ไสเฮ็ดอีหยังอยู่เพิ่นว่าพี่น้องครับผู้ลางคนบอกว่ากินบ่อิ่มนอนบ่หลับกินก็บ่แซ่บพี่น้องครับ อืมเพราะฉะนั้นนะครับ คำนี้ สมความปรารถนาของ เอฟ ซี แล้วครับพี่น้องครับเอาแบบจุใจไปเลยยี่สิบนาทีเต็มๆนะครับพี่น้องพ่อเอกปล่อยคลิปมาแบบเต็มฉบับพี่น้องครับ ผู้ใดยังบ่ทันเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งณตอนนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ปล่อยมาแล้วประมาณสี่สิบนาที ก่อนผมจะอัดคลิปนะครับ อืมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ กินอิ่มนอนหลับกันได้แล้วพี่น้องครับ สมความที่เราอยากเบิ่งเข้าไปเบิ่งมันจุใจไปเลยครับยี่สิบนาทีเต็มที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจเพิ่นให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายคนอยากฮู้หลายคนอยากทราบความเคลื่อนไหวของอีหล่าเป็นห่วง จิตใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ หลังจากที่อุ๋งอิ๋งมาเที่ยวสกลรอบนี้เนาะพี่น้องมือมาแวะเที่ยวเตางอย นะครับและมือนี้นะครับพี่น้องครับ ก็ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวหลาย หลายแห่งเนาะของสกลนครบ่ว่าสิเป็นวัดถ้ำผาแด่นสถานที่มีชื่อเสียงนะครับและนะครับวัดถ้ำขามนะพี่น้องผู้ใดยังบ่เคยไปลองนะครับตามรอยอุ๋งอิ๋งนะครับวันเสาร์อาทิตย์คนอาจจะมากนะครับแต่ถ้าไปช่วงบ่ายๆคนกระซ่าลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะตามที่ผมเคยไปมานะครับตามที่ผมได้ไปนะครับอืมเพราะฉะนั้นแล้วตามรอยอุ๋งอิ๋งได้พี่น้องครับเที่ยวในประเทศ นะครับ เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจอุ๋งอิ๋งไปหม่องใดนะครับพี่น้องครับผมเชื่อว่านะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะครับอุ๋งอิ๋งไปก็เป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่นั้นๆให้กับชุมชน เนาะพี่น้องเนาะให้กับจังหวัดนั้นๆให้กับสถานที่นั้นๆไปในโตนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้อง ซอยกันอนุรักษ์ท่องเที่ยวไทยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อนะครับว่าหลายคนนะครับเฝ้ารอ นะครับอยากเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งเช่นเดียวกับแอดมินพี่น้อง ผมก็ติดตามเบิ่งโอ้ยพ่อได้เห็นแค่รูปรูปแรกมากอยู่ถ้ำผาแด่นแค่นั้นแหละพี่น้องครับตื่นเต้นแห้งมือนี้นะครับดีใจตื่นเต้นยิ่งเฮาเป็นคนสกลนครพร้อมเนาะพี่น้องเนาะผมเป็นคนสกลนครนะครับเกิดอยู่วานอนนิวาสผมก็ดีใจนะครับที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของสกลนครบ้านเฮานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกที่ทุกแห่งนะครับที่อุ๋งอิ๋งไปเยือนเฮาก็สิเห็นนะครับภาพบรรยากาศสวยๆแล้วก็ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งมีทุกพื้นที่จริงๆนะครับมื้อนี้ขึ้นทั้งภูทั้งดอย ก็มี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกันนะครับพี่น้องขึ้นไปก็มี เอฟ ซี ขอถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเนาะบอกแล้วครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งมีทุกพื้นที่นะครับ คนฮักหลายพี่น้องครับอืมเพราะฉะนั้น ไปหม่องใดก็มี เอฟ ซี เพิ่นพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับใกล้วันเกิดอีหลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเซฟ นะครับเดินทางไปไสมาไส ระมัดระวังนะครับด้วยความระมัดระวังและขอให้ปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับพี่น้องครับถึงจะบ่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศก็บ่เป็นหยังนะครับทุกคน เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ยังเข้าใจนะครับทุกคนย่อมมีเหตุผลนะครับพี่น้องครับเออ อุ๋งอิ๋งนะครับรายได้เยอะอยู่แล้วเนาะพี่น้องมีกำลังพอที่จะไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่ามาสั่งประเด็นตรงนี้นะครับให้เพิ่นได้อยู่กับครอบครัวให้มีเวลาเป็นของส่วนตัวนะครับดีที่สุดแล้วพี่น้องครับเอ้าบ่ว่าอีหยังไรล่ะพี่น้องครับขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตทั้งพ่อเอกนะครับขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งได้ชื่นชม บรรยากาศซึมซับบรรยากาศ เที่ยวถ้ำผาแด่นไปนำกันจักน้อยนึงนะครับพี่น้องครับจะว่ากันเนาะพี่น้องเนาะได้นำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนเพื่อให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ของอีหลา ได้เบิ่งหายคิดถึงแน่พี่น้องครับผมไปครับ
อยู่ที่ อยู่ที่ ห่วงใจบ่อย
วัดถ้ำผาแดนจังหวัดสกลนค
มาทำพาแดนจ้าจังหวัดสกลนครค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาพ่อพ่อแม่
ร
เอฟ ซี ไป
ไปเที่ยวครับทำบุญนำกันครับ
เที่ยว
เนี่ย
แม่นไป
อ้าวขึ้นเขาหรอก โอ้ เริ่มสั้นเลย โอ้แน่เห็นหมดได้เลยไหม ถึงแล้วถึงแล้วครับตอนนี้ อ๋อเราก็อยู่มาบริการอย่างดีแล้วครับ ถึงแล้วครับตอนนี้ครับ พอดีเลยครับถ่ายรูป
หนึ่งส
นี่ครับ เพิ่นจำได้เบิดแล้วครับ เอฟ ซี แฟนคลับจำได้แล้วครับ
แม่นายตึกหาได้บ่มื้อนั้น
นั่นเพิ่นฮู้ฮอดตึกแหบ่เด้
แล้วบ่ฮู้จังไดก็ลุกไป
เราฮู้ฮอดอันตึกแหบ่เด้ ฮู้ฮอดอันวานสไลด์มนต์บ่เด้เนาะ ตลอดเนาะ
ไปงวดนี้ตัวไหนเนาะ
น่ะ
โอ้นี่เรามอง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 มัน
ไปอีก
เออ
ร่ำรวย เอาแล้วเอา
ความสุข โอเค เลื่อนตำแหน่ง
เปลี่ยนตำแหน่งบ่มีตำแหน่งอะไรหรอก
ตำแหน่งคนขับรถเด้
บ่
เออ ความรักบ่มี เออ
เอาเอาถุงไว้ก่อนเอาทำไม
เอาสิ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวจะไหนเอา
มันเป็นมันเป็นบุญลูกและบุญแม่นี่
มามาอีกพอยังพอพอยังพอจิ๊บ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 
เป็นบุญลูกหรือบุญแม่นี่
ก็ยกโป้ให้จิ๊บจิ๊บตั้งไหน ยกโป้ให้ไปเฮา
สุดยอดเลยครับ โอ้มองนางอย่างดีเลยเนาะแม่หักเนาะ จิบกาแฟยามมื้อเช้า
ดาดฟ้าเขาก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้
บ่ได้มันบ่เป็นภูเขา
มันเป็นทุ่งนาอยู่เลย
อืม ตัวนี้มันธรรมชาติแบบ เป็นเขาเป็นอะไรแนมไปเห็นปูนไกลๆเห็นบ่
ที่บนต้นไม้